ศรีริต้ากรณ์กับภารกิจแรกหลังแต่งมอบดอกไม้ให้กับผู้สูงอายุ ภารกิจหลังแต่งส่งต่อความรัก เข้าประตูวิวาห์กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับคู่บ่าวสาวป้ายแดงอย่างนางเอกสาวศรีริต้ากับหนุ่มนักธุรกิจกรณ์ ณรงค์เดชเมื่อค่ำคืนของวันที่ 29 กุมภาพันธ์ ล่าสุดหลังจากเสร็จพิธีวิวาห์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทั้งคู่ได้ควงกันนำดอกไม้และต้นไม้กระถางที่ใช้ในงานฉลองมงคลสมรสไปมอบให้กับผู้สูงอายุที่บ้านพักคนชราบ้านบางแค เพื่อเป็นการส่งต่อความรักและความสุข แถมยังร่วมเลี้ยงอาหารกลางวันและมอบผ้าอ้อมผู้ใหญ่ให้แก่คุณตาคุณยาย เรียกได้ว่าเป็นภารกิจคู่ในฐานะสามีภรรยาที่อิ่มใจทั้งผู้ให้และผู้รับยังสุขใจอีกด้วยล่ะค่ะ